ต้องยอมรับว่าช่วงนี้กระแสหนังและละครพีเรียดมาแรงอย่างมาก มีหลายช่องหลายค่าย ที่สร้างผลงานแนวนี้ออกมาให้ชมกันเรื่อยๆ และวันนี้เราจะมาส่องกองละครเรื่องเพตรานฤมิตกับละครพีเรียดฟอร์มยักษ์สุดอลังการ ของค่ายมีเดียสตูดิโอและก็ช่อง7สี กับการกลับมาพบกันอีกครั้งของพระเอกหนุ่ม ไมค์ภัทรเดชและก็มุกดานรินทร์รัก ในเรื่องนี้แฟนๆจะได้เห็นทั้งคู่ ในลุคหนุ่มสาวในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งจากภาพที่เห็นต้องยกนิ้วให้เลยกับงานสร้างสุดเนียบ และคอสตูมจัดเต็มอลังการโลเคชั่นบอกเลยว่าสมจริงยิ่งใหญ่มากๆ สามารถติดตามรับชมเร็วๆนี้นะคะ ทางช่อง 7 HD กด 35